ได้บ่ครับ
เออ150มื้อหน้าเมียน่ะ
ตอนน้ำออกเนาะ
อืม แต่มันออก
ให้มันแห้งๆกันบ่ครับ
เออเฮ็ดให้แห้งหมด สมโพธิบ่เนาะกูเอ้ย
บ่สมเนาะ
ฮะ เฮานี่ ไปบักสู้ขวาเนาะ
ครับ
มันบัวบักเก้ร่นทั่วบัวเก้มานำเนื้อบ้างฮอดก่อน
เนาะบ่ไปใส่ดอกมึง
ว่า ฮะ
อื้อ
ไปไป เราหมด เราหมดกันนะ เดี๋ยวฮะ